อันนี้คืองานแม่ใหญ่เล็กๆกินเลี้ยงภายในเล็กๆ
กินเลี้ยงภายใน
คือว่า <laughs> อันนี้ก็หัวแต่ตื่นเตะ
มันจะตื่นหนี
ต้องแต่งหน้ารีบขึ้นหน้าแล้ว จะ1 ทุ่มแล้วเดี๋ยวไม่ทันงาน
ก้าวยังตีขนตาอยู่เลย
อะไรนะ
ก้าวยังตีขนตาอยู่เลย
เกา <laughs> เกาเจียวตาแชร์แล้วค่ะได้ซื้อ14รับไหมคะ15นะครับผมทำได้สวยมากสวัสดีป้าเปิ้ลนะครับผม
สวัสดีค่ะมาสมัครกันเยอะๆนะคะดูเวทีเราตั้งไว้รอแล้วนะคะ
ครับผม เวที อันนี้คือสวัสดีป้าเปิ้ลพินเพชรด้วยนะครับผมน้องเบิร์ดปิดวงกลับบ้านไหมคะน้องเบิร์ดน่าจะไม่ได้กลับนะครับผมคือว่าวันที่18ลูกเบิร์ดวันที่18เป็นประกวดนางฟ้าเสียงโหครับคุณแม่แต่ว่าเย็นนี้นะครับผมเราจะกินเลี้ยงเล็กๆนะครับผมของน้องๆแดนเซอร์แล้วก็ศิลปินนะครับผมบางส่วนขององค์กรหมอลำเสียงพี่น้อง กินเลี้ยงเล็กๆนี้นะครับผมเป็นเงินออมนะครับผมเป็นเงินออมพี่น้อง เป็นเงินออมของน้องๆแดนเซอร์นะครับผมที่แบบว่าแม่ๆผู้ใดที่เพิ่นให้ทิปมาไล่แดนเซอร์ทิปร่วมมันสิเพิ่นสิเก็บไว้เก็บไว้นะครับผมเพิ่นบ่ได้แบ่งกันพี่น้องเพิ่นจะเก็บไว้เก็บไว้หลักการหลังปิดฤดูกาลปุ๊บเพิ่นจะมาจัดงานนะครับผมเลี้ยงให้น้องๆนะครับผมอันนี้คือปีนี้เรานะครับผมมีงบนะครับผมก็เลยสะสมมาจนว่าปิดวงแล้วก็มีงบนะครับผมก็เลยมาจ้างไว้ที่เครื่องเสียงนะครับผมแล้วก็สั่งหมูกระทะอะไรกันนะครับผมมากินเลี้ยงเล็กๆภายในบ้านเฮาแหละพี่น้อง สวัสดีนะครับผมสวัสดีป้าเปิ้ลด้วยนะครับผมสนุกมากจ้าเมื่อคืนนะจ๊ะขอบพระคุณหลายๆครับผมฤดูกาลหน้ามีอยู่หนองวัวซ้อบ้านใดแน่ครับเดี๋ยวรอติดตามคิวงานนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามคิวงานอ้ายมาบอเดี๋ยวรอลุ้นนะครับผมเปิดขายบัตรยังลูกยังไม่เปิดขายบัตรเลยนะครับผมคุณแม่เดี๋ยวรอเร็วๆนี้นะจำมืออื่นละพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวพี่ๆทีมแอดมินกลุ่มปิดพี่อุ้มนะครับผมพี่วาวานะครับผมจะได้เปิดเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีแม่บิวด้วยนะครับผมพ่อจ๋าลูกจ๋าไปไหนน่าจะพักผ่อนอยู่นะครับคุณแม่ น่าจะพักผ่อนอยู่ครับผมเพราะว่าบาเบิร์ดกับแต่ตื่นแหละพี่น้องตื่นมาแล้วเพื่อเล่นนั่นเวทีมันมาตั้งนะครับผมก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามแลงเนี่ยพี่น้องครับผมบรรยากาศนะครับผมหลังจากเป็นฤดูกาลของลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรฤดูกาลปีที่ห้าเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณนะครับผมทุกๆคิวงานสถานที่จากคณะเจ้าภาพแล้วก็ผู้จัดใจดีจาก หลายๆหม่องหลายๆบอนนะครับผมที่ได้นำพาลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับไปฝากผลงานการแสดงสู่หม่องสู่บอนทุกพื้นที่ทั่วประเทศเด้อพี่น้องครับผมฤดูกาลหน้านะครับผมคิวงานยังมีพอว่างอยู่แต่ว่าเหลือไม่เยอะแล้วนะครับผมฤดูกาลหน้าปีที่ 6 พี่น้องครับผมคิวงานลูกหลานหมอลำเสียงมหนอุปสกรนะครับผมยังมีพอว่างอยู่แล้วก็หมอลำอลังการโชว์นะครับผมก็ยังมีพอว่างอยู่ให้พี่น้องได้โทรมาสอบถามนะครับผมติดตามกันได้เด้อพี่น้องเด้อราคากันเองนะครับผม 0969698955 เลยนะครับผมพี่น้องขอบพระคุณหลายๆครับผมสวัสดีลูกชายสวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับผมถ่ายสวยให้ดูด้วยนะคะได้ครับผมเดี๋ยวมาแรงพี่น้องเดี๋ยวมาแรงเดี๋ยวทำมีโอกาสได้พี่น้องเด้อบาเบอร์จะไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ้งนะคะผมมาดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะครับผมไล่ให้แม่เบิ้งในเด้อมือแรงสิเป็นตะมวนแม่นครับแม่เดี๋ยวเจอกันนะคะผมรับเด็กไหมคะ15 ปีขึ้นไปนะคะพ่อจ๋าลูกจ๋าสวัสดีนะครับผมสวัสดีบ่าวเบิร์ดสวัสดีด้วยนะคะผมสวัสดีแม่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะผม ตั้งเวทีแสดงวันไหนคะ เวทีใหญ่ด้านหลังนะครับทุกคนเวทีใหญ่ด้านหลังก็คือเวทีของเฮาพี่น้องเวทีที่เฮาออกงานซุมื้อพี่น้องปกติหลังจากปิดฤดูกาลแล้วนะครับผมทีมคอนวอยทีมพอพัดนะครับผมเพื่อจะเก็บกลับบ้านแม่นบ่พี่น้องแต่ว่าปีนี้หลังจากปิดฤดูกาลแล้วจะมาตั้งไว้เลยทุกคนอันนี้คือตั้งไว้เลยพี่น้องตั้งไว้พูนล่ะพี่น้องจะว่าซ้อมใหญ่ตัวว่าสิเปิดฤดูกาลเพื่อจะสิมาเก็บเวทีแล้วก็ไปตั้งหม่องสถานที่เปิดพี่น้องอันนี้คือตั้งไว้นะครับผมสลับเวทีด้านหลังนะครับผมเวทีใหญ่เวทีจริงนะครับผมก็ตั้งไว้บ้านพักเลยพี่น้องเวลามีงานมีซ้อมนะครับผมก็ได้ขึ้นซ้อมบ่ต้องมารอเวทีอีกพี่น้องส่วนเวทีด้านหน้านี้จะเป็นเวทีสำหรับงานคืนนี้นะครับผมกินเลี้ยงภายในของน้องๆแดนเซอร์นะครับผมที่รวบรวมเงินออมตั้งแต่ต้นฤดูกาลนะครับผมแม่ๆผู้ใดที่ให้ทิปร่วมนะครับผมน้องๆแดนเซอร์เขาก็จะร่วมใบเก็บใบเก็บใบนะครับผมแล้วก็จะมาจัดงานเล็กๆนะครับผมกินกันสังสรรค์หลังปิดฤดูกาลนะครับผมส่วนงานวันที่18นี้วันที่18นี้สถานที่นะครับผมจะจัดอยู่ที่โรงเรียน บ้านคอดอนแคนพี่น้องเด้อวันที่18นี่งานเฮาอยู่เรียบบ้านคอดอนแคนนะครับผมงานประกวดนางฟ้าเสียงวิหคแล้วก็รับชมคอนเสิร์ตอรดีแบนด์แอลอรดีพร้อมกับพี่เน้นพรอำนาจเต็มวงนะครับผม งานอะไรงานกินเลี้ยงภายในของน้องๆแดนเซอร์นะครับผมแล้วก็ลูกๆเฮาเย็นนี้น่าสนุกน่าสนุกติดตามนะครับผมวันที่18ก็จัดอีกหรอคะใช่ครับผมวันที่18จัดอีกนะครับผมมีกลุ่มปิดด้วยเดี๋ยวรอติดตามซื้อบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดนะครับแม่ๆนี่แหละพี่น้องเพิ่งกำลังตั้งฮ้านอยู่พี่น้องมีไฟผมพี่น้องจัดเต็มมากทุกคน จัดเต็มมากเลยทุกคนสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมลูกๆเฮานะครับผม นี่พี่น้องบรรยากาศบ้านพัก นะครับผม อ่อนซ้อนหลายพี่น้องตั้งเวที18บอจ้าแม่นครับผมเวทีวันที่18เป็นอีกเวทีหนึ่งเด้อแม่เด้ออันนี้เวทีใหญ่นะครับทุกคนคือเฮามาตั้งไว้เลยพี่น้อง ตั้งไว้เลยนะครับผมไม่ได้เก็บนะครับผมเพิ่นมาตั้งไว้บ้านพักเลยพี่น้องเวลามีการมีงานพี่น้องครับผมเวลาเฮาซ้อมเนาะพี่น้องเนาะช่วงซ้อมนะประมาณสิงหาเนาะเสือเขาก็ได้ซ้อมบนเวทีจริงไปเลยพี่น้องพร้อม blocking บล็อกอะไรไปในตัวเลยนะครับผมเขาจะได้ แบบว่าบ่องไว้เนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องมารอว่าต้องมาตั้งเวทีมื้อนั้นมื้อนี้พี่น้องครับผมอันนี้คือเตรียมความพร้อมไว้เลยนะครับทุกคนแม่ๆจ๋าส่วนเวทีอยู่ข้างหน้าบาเบอร์นี่เป็นเวทีหน่อยได้อพี่น้องเป็นเวทีเล็กนะครับผมมื้อแลงนี่นะครับผมกินเลี้ยงของน้องๆแดนเซอร์นะครับผมขอบพระคุณเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณแม่ๆนะครับผมที่ให้ทิปให้มาลัยรวมน้องๆแดนเซอร์นะครับผมตั้งแต่ เปิดฤดูกาลจนว่าปิดฤดูกาลพี่น้องครับผมก็ได้เงินนะครับผมก็มีงบพอสมควรแหละพี่น้องครับผมมาจัดนะครับผมกินเลี้ยงนะครับผมให้ลูกๆเฮานะครับผมในค่ำคืนนี้หมูกระทะร่วมจอยนะครับผมเวทีเครื่องเสียงเฮาพี่น้องครับผมม่วนหลายพี่น้องม่วนกรุบกันแท้แน่นอนคืนนี้นะครับผมเดี๋ยวอีกจักหน่อยนะครับผมน้องๆเสือเฮาก็ลุกขึ้นมาอาบน้ำอาบท่าแต่งหน้าแต่งตาบางคนก็ว่าจัดเต็มเลยพี่น้องครับผมจัดเต็มแบบใดพี่น้องคืนนี้รอติดตามเด้อพี่น้องเด้อ18มีไลฟ์ไหมมีไลฟ์ครับผม18มีไลฟ์นะครับผมเดี๋ยวรอติดตามซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมไลฟ์ให้เบิ่งในลูกได้ครับคุณแม่ วันไหนครับวันนี้ครับผมวันนี้จะเป็นไลฟ์ จะเป็นงานเลี้ยงภายในของน้องๆแดนเซอร์นะครับผมแล้วก็ลูกๆหมอลำเสียงมือของพี่น้องแบบเล็กๆนะครับผมตามมวนแท้ ตามมวนแท้มาเด้อครับผมมาเด้อพี่น้องหลายคนก็สิว่าเอาคือว่าวันที่18มันคนละงานนะครับผมวันนี้กินเลี้ยงเล็กๆของน้องๆแดนเซอร์นะครับผมของลูกๆหมอลำเฮาพี่น้องครับผมแบบเล็กๆนะครับผมแต่เวทีเฮากับมีพี่น้องเวทีเครื่องเสียงคาราโอเกะไฟแสงสีแบบม่วนจอยฉบับเราๆทุกคนแล้วก็วันที่18จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับผมงานวันที่18นี่พี่น้องงานวันที่18นี้จะจัดอยู่ที่โรงเรียนบ้านคอดอนแคนนะครับผมโรงเรียนของอีหลาหน่อยน้องอาอายเฮาเด้อพี่น้องเด้อวันที่18นี้นะครับผมจะเป็นอีกตรงนึงนะครับผมแต่มื้อนี้เฮา เอานางเอกหน่อยไม่ได้ใส่น่ะนะ พี่น้องบุญยิ่งดงพยอม บุญยิ่งดงพยอมนะครับผมนางเอกจากเบื้องโกสุมพิสัยผมได้หน่อยพี่น้อง นางเอกน้อยจาก เล็กๆแม่ เล็กๆเล็กอีหลี
ไอ้ที่ไผนี่
เวทีเพิ่น
เรียกจังไหน
เวทีเฮาอยู่ข้างหลังเห็นบ่น่ะ
คือว่าเขาเก่งจังไหนที่ใหญ่แท้
ใหญ่อยู่ติ
ใหญ่บักคัก
ก็เล็กๆแม่นี่แม่เล็กๆ เล็กๆไม่ได้เซอร์นี่เดี๋ยวแดนเซอร์มาแล้ว
นี่แดนเซอร์พร้อมแต่ ใจแดนเซอร์
ไออันนี้พี่สาวอุ้มนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวแม่ถามว่าเปิดกลุ่มวันไหนคะลูก
กลุ่มไหนคะ
กลุ่มวันที่18
อ๋อ รอก่อนพรุ่งนี้อาจจะเปิด
ค่ะ17พรุ่งนี้นะจ๊ะค่ะ บ๊ายบาย <laughs> มีไลฟ์สดใหม่วันนี้มื้อนี้บ่มีไลฟ์สดกลุ่มปิดได้พี่น้องวันนี้ไม่มีไลฟ์สดกลุ่มปิดแต่ว่าบาเบิร์ตจะพามาดูบรรยากาศนะครับผมเดี๋ยวติดตามเด้อพี่น้องเด้อติดตามพี่น้องครับผมเดี๋ยวบาเบิร์ตจะมาไลฟ์สดให้พี่น้องในเบื้องทางนี่แหละพี่น้องพบพอกับบาเบิร์ตอีกที่รอบนึงช่วงค่ำเด้อพี่น้องเด้อไลฟ์ให้แม่ดูบ่กลับบ้านกันบ่จ้ากลับอยู่ครับพี่น้องกลับอยู่นะครับผมเดี๋ยวน้องๆแดนเซอร์นะครับ